กราบขอการหลวงตา ที่หลวงตาบอกว่าไม่หลงส่งจิตออกนอกไม่หลงส่งจิตเข้าในแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะอันนี้มันเป็นภาวะจิตปกติ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันไม่ใช่นิพพาน
ไม่ใช่อันนั้นเป็นก็เรียกตัดทางเขาวิมุตติชั่วคราวมันไม่ใช่นิพพานนะนิพพานมันสมุจเฉท
อ๋อเจ้าค่ะ สมุจเฉท
สมุจเฉทวิมุตติเนี่ยเป็นเขาเรียกสมุจเฉทวิมุตติ
ขอหลวงตาอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมเจ้าค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่นิพพานแต่มันคล้ายๆกับว่าขณะนั้นน่ะที่คุณเป็นปกติมันก็ไม่ทุกข์อะไรไม่ทุกข์มันไม่ทุกข์ชั่วคราวแต่เดี๋ยวคุณก็ไปยึดอีก
เจ้า
มันไม่ยึดชั่วคราวไม่ส่งจิตออกนอกไม่ส่งเข้าในไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดชั่วคราวมันก็เลยเป็นนิพพานชั่วคราวมันก็เลยไม่ทุกข์ชั่วคราวเขาก็เรียกว่านิพพานชั่วคราวแต่คือจริงๆชื่อมันชื่อตถาคตวิมุตติ
เจ้าค่ะ
วิมุตติวิมุตติคือถึงทำให้เกิดไม่ตายชั่วคราว
เจ้าค่ะ
แต่คุณไปยึดปุ๊บมันก็มาบังไอ้ทำเกิดตายอีก
เจ้าค่ะ
แต่พอคุณที่ยึดถาวรมันที่จะเป็นสมุจเฉท สมุจเฉทวิมุตติ
ซึ่งถ้าเป็นสมุจเฉทเจ้าค่ะก็คือ
สมุจเฉทก็เรียกประหารน่ะเหมือนประหารชีวิตอ่ะ
ประหารกิเลส
ไม่ประหารชีวิตไม่มีเกิดตายเกิดตายคือประหารชีวิต
เจ้าค่ะ
มันประหารจริงไอ้นี่ประหารจริง
ค่ะซึ่งจริงๆมันจะกลายเป็นผลว่าพอสมุจเฉทปุ๊บก็คือ มันก็ไม่ส่งหลงส่งจิตเข้าในออกนอกแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยตัวของมันเองโดยปริยาย
โดยปริยายแล้วโดยปริยายอันนั้นโดยปริยายโดยธรรมชาติมันก็เลยกลายเป็นธรรมชาติที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเป็นปกติ โดยที่ไม่มีผู้ยึด คือรับรู้อย่างเป็นปกติธรรมชาติไม่มีผู้ยึด อันนั้นก็คือไม่มันถาวรนะเนี่ยแบบว่าไม่มีผู้ยึดถาวรแต่ถ้าเราไปล็อกสเปคถาวร ให้มันไม่ยึดถาวรอย่างนี้ยึดถาวร เกี่ยวไหมตรงนี้
เคลียร์เจ้าค่ะคือ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติถ้าสมมติว่าไม่ส่งจิตเข้าในไม่ส่งจิตออกนอกไม่ยึดมั่นถือมั่น บ่อยๆมันก็คือออโต้ไปไหมเจ้าค่ะหลวงตา ก็คือมันเป็น
ก็พบธรรมทำให้เกิดไม่ตาย
พจน์ธรรม
บ่อยๆพบธรรมไม่เกิดไม่ตายบ่อยๆพอพบแล้วมันก็จะไปยึดทำให้เกิดไม่ตายยึดใจ
พจน์บ่อยๆ
ที่เขาเรียกว่ายึดใจพบใจยึดใจที่ไม่เกิดไม่ตาย
เจ้าค่ะ ค่ะ
แต่เขาว่าในพระไตรปิฎกมันไม่มีคำเขียนภาษาไทยว่าใจใจเป็นภาษาไทยครับผม แต่ก็เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็พูดกันเรื่องใจใจใจ แต่เราเอาก็คือเข้าใจเราก็แล้วกันว่าเรียกใจคือนิพพานแล้วกัน
เจ้าค่ะ
นิพพานก็คือทำให้เกิดไม่ตายวิสังขารเนี่ยถ้าพูดมันตรงกับไตรปิฎกว่าไม่ต้องทะเลาะกัน ก็คือวิสังขาร ก็คือถ้าคุณไม่ยึดทุกปัจจุบันคุณก็จะพบวิสังขาร
แล้วก็ถ้า
แล้วตอนนี้พบบ่อยๆวิสังขารบ่อยพอพบวิสังขารแล้วมันก็จะไปอยากได้วิสังขาร มันยึดวิสังขาร ยึดธรรมชาติที่เป็นวิสังขารวิสังขารคือธรรมไม่ปรุงแต่ง ทีนี้ธรรมไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันก็เลย เนื่องจากมันเป็นธรรมไม่ปรุงแต่งมันเลยมีคุณสมบัติคือ มันไม่ปรุงแต่งมันเลยไม่มีกิเลสตัณหา มันยึดก็ไม่ได้ มันก็เลยไม่มีกิเลสตัณหาไฟ ราคะไฟโทสะไฟโมหะไม่มีมันเลยดับเย็นสงบเย็น แล้วก็มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอะไรปรากฏมันเลยเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติมันเลยไปเป็นว่างที่สุด เงียบที่สุดสงบที่สุดสงัดที่สุดเย็นที่สุด สงบเย็นไม่ใช่ว่าเย็นแบบเย็นน้ำแข็ง <laughs> สงบเย็น มันก็คนก็เลยพอมันไม่ ขณะจิตนั้นถ้ารับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เลยสงบเย็น มีเป็นคนเยือกเย็นสงบเย็น ว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆไม่มีตัวตนของผู้ที่ต้องยึดต้องปล่อยวางต้องพยายามทำอะไรเป็นอะไร มันเป็นความสงบ โดยธรรมชาติสงบเย็นโดยธรรมชาติ อันนี้มันเป็นคุณสมบัติที่เปรียบเราแค่ประมาณให้ได้รู้ว่าอันไหนที่มันเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตาย แต่ไม่ใช่คุณไปยึดตรงนั้นนะพอไปยึดตรงนั้นปุ๊บมันก็กลายเป็นยึด แต่พอคุณพบมันบ่อยๆแล้วไม่มีผู้ยึด มันก็จะไปพบธรรมตรงนั้นบ่อยๆแล้วก็เป็นสุดท้ายก็เป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง โดยปริยายที่เรียกว่านิพพาน มันคือมันเป็นถาวรไปเลย เป็นใจที่สงบเย็นแต่ขันธ์ห้าที่เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งการรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจกับเจตสิกก็ยังทำงานอยู่ยังทำงานแต่ปกติแต่ การรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจก็ยังปรุงแต่งตามปกติแต่ผู้ยึดไม่มีแล้วไง ไม่มีผู้ยึดใจก็สงบเย็นเป็นสุขนิพพานังปรมังสุญญานิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานว่างเปล่าอย่างยิ่งนิพพานว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่นว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงว่าไม่ใช่สุขทุกข์นะไม่ใช่เป็นอารมณ์สุขเหนือสุขเหนือทุกข์แต่มันคือเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือสังขารปรุงแต่ง อันนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับ เพื่อให้รู้ว่าอ๋อทางมันเป็นยังไง ทางที่เดินอริยมรรคมันเป็นยังไงและผลมันเป็นยังไงแค่นั้นเอง เพื่อให้รู้เส้นทางว่าเหมือนเราจะมาที่พุทธธรรมสถานปัจจคีรีเราต้องรู้ว่าพุทธธรรมสถานปัจจคีรีที่เนี่ยมันอยู่ทางทิศไหนของประเทศไทยและต้องออกเดินมาตามถนนเส้นไหน ที่เรารู้ว่าเราจะต้องออกจากกรุงเทพ มาตามถนนเส้นไหนเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเรามาถึงเนี่ยปลายทางมันก็คือนิพพานมันก็คือที่พุทธธรรมสถานปัจจคีรีเนี่ยมันคือที่นี่ มันต้องมาทางทิศนี้ ทางทิศอีสานนี่เนี่ยมันเลยเราจะไม่หลงไปทางอื่น ไอ้การที่เรารู้ไว้อย่างเงี้ยเขาเรียกปริยัติ แล้วรู้แล้วเราก็ปฏิบัติในจิตใจเราแบบเดียวไม่ยึดรู้ได้แต่รู้แต่ไม่ยึดไม่เราไม่ใช่ว่าเราตัวเราไปเป็นผู้รู้แล้วเราทำไอ้ตัวเราไม่ยึดคือมันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้แล้วไม่ยึดเนี่ยคือเท่ากับคุณออกเดินทางแล้วตลอดเวลาในอริยมรรคมีองค์8แล้วคุณก็พบนิพพาน ในพบนิพพานก็คือเนี่ยมาถึงพุทธธรรมปัญจคีรี เนี่ยคุณพบ คุณก็อาจจะพบมาบ่อยๆแป๊บเดียวแล้วกลับเลย แล้วก็ นั่งรถเพื่อนมาแล้วมาไม่ถูกมาเองมาไม่ถูกครั้งแรก แต่คุณมาเองบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวนี้คุณก็มาพุทธธรรมสถานไม่ต้องอาศัยให้เพื่อนบอกทางไม่ต้องอาศัย GPS คุณก็มาถึงได้เลยเพราะว่าคุณก็ รู้มันรู้จักมันซะจน รู้โป่งหมดแล้วว่ามันมีสภาพเป็นยังไง คุณไม่ต้องจำ เขาเรียกว่าจริง รู้จักรู้จริงไม่ต้องรู้จำพุทธธรรมสถานปัญจคีรีคุณรู้จักนิพพาน คุณไม่ต้องพยายามจำนิพพาน แล้วคุณก็ไม่ต้องยึดนิพพาน คุณรู้จักพุทธธรรมสถานปัญจคีรี คุณรู้จักจริง รู้จริง และคุณก็ไม่ยึดพุทธธรรมสถานปัญจคีรี แต่คุณก็รู้แล้วว่า ได้พบแล้วถึงแล้ว รู้จริงรู้แจ้งแล้วเป็นจริงแล้ว ไม่ต้องถามใครก็รู้ ว่า พอออกจากพุทธธรรมปัญจคีรีไปถามก็ทั่วเลยเอ๊ะฉันมาถึงพุทธธรรมสถานปัญจคีรีหรือยัง แล้วไปถามคนที่ยังไม่เคยมา นั้นผู้ที่ เขารู้จริงรู้แจ้งนิพพานแล้ว เขาก็ไม่ต้องไปถามใคร เขาก็รู้แล้วว่า รู้แล้วถึงแล้วเป็นแล้วจริงแล้วแต่เขาก็ไม่ยึดนะ ไม่ยึด เหมือนท่าน มาที่พุทธธรรมสถานปัญจคีรีท่านก็ไม่ยึดนะแต่รู้จริงแล้วมาถึงแล้วมารู้แจ้งแล้วแล้วรู้แล้วว่ามาแล้วเป็นยังไงโอ้ มาพุทธธรรมสถานปัญจคีรีมันเหมือนอยู่คนละโลก เข้ามาแล้วมันสงบเย็น เนี่ยเห็นไหมขณะนี้แค่เป็นโลกเป็นแค่สมมุติเป็นสัมผัสภายนอกสัมผัสที่รู้ได้โดยใจนะว่ามาถึงที่นี่แล้วสงบเย็น โอ้ถ้าเป็นนิพพานเนี่ยมันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันลึกซึ้งยิ่งกว่า มันสงบเย็นขนาดท่านนี่แกเป็นแค่บรรยากาศภายนอกของพุทธธรรมอาจารย์ปัจจรีที่ท่านรับรู้ได้ใจนะ ท่าน เดือดร้อนยังไงวุ่นวายยังไงในภายนอกโลกถ้าพอท่านเข้ารั้วพุทธธรรมอาจารย์ปัจจคีรีเข้ามาที่นี่ ถ้าเข้ามาปุ๊บท่านก็รู้สึกสงบเย็นแล้ว สงบเย็นมันสดชื่น มันเหมือนเนี่ย อากาศในที่นี้นะมันเหมือนกับเป็นพัดลมไอน้ำมาเป่าจากฟ้าลงมา ตลอดเลย มีความเย็นสดชื่น มันมีความชื่นใจชื่นอกชื่นใจบอกไม่ถูก เงียบสงบสงัดไม่วุ่นวาย แล้วก็มันมีความเย็น เหมือนพัดลมไอน้ำเป่าเป่าไอน้ำมาให้ตลอดเวลาจากฟ้า ท่านมาแล้วท่านก็จะรู้ได้สัมผัสได้ แล้วท่านก็ไปถามใครโอ้ที่มาที่นี่มันสงบเย็น นี่แค่เปรียบเทียบนะ สงบเย็นพอท่านนิพพานใจมันสงบเย็นมันคล้ายๆอย่างเงี้ยรับรู้ได้ถึงความสงบเย็น ใจอ่ะมันรับรู้ได้ถึงความสงบเย็น อย่างนี้เลย ไม่ใช่เอาความสงบเย็นไปเป็นใจใจความสงบเย็นคือใจมันรับรู้ได้ถึงความสงบเย็นแต่มันไม่ได้ยึดถืออะไรในความสงบเย็น ของพุทธธรรมปัจจคีรีเมื่อใจรับรู้ได้ถึงความสงบเย็นของนิพพานใจมันก็ไม่ไปยึดถืออะไร ของความสงบเย็นของนิพพานแต่มันรับรู้ว่ามันถึงแล้วซึ่งความสงบเย็นอย่างเป็นอมตะ แต่มันก็ไม่ได้ยึดถือความเป็นอมตะ
สาธุเจ้าค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ค่ะหลวงตาขอความเมตตาหลวงตาเจ้าค่ะ
เป็นไงอ่ะมีอะไรสงสัยบ้าง เคลียร์ไหมเมื่อกี้อธิบายมาตั้งแต่เช้า
จริงๆ หลวงตาก็อธิบายหมดแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ หนังสือก็ชัดเจนเจ้าค่ะ
ไม่ยึดอะไรก็ไม่ทุกข์อยู่แล้ว ไม่คาดหมายคาดหวังว่าจะไปเอานิพพาน ในอนาคตมันก็ไม่ทุกข์ในปัจจุบันไม่ยึดอดีตไม่ยึดอดีต ไม่หลงอดีต ไม่โหยหาอดีต ไม่กังวลอนาคต ปัจจุบันไม่ยึดไม่ติดไม่ยึดไม่โหยหานิพพาน มันก็มีใครต้องทุกข์นะ ในปัจจุบันก็รู้เองว่า มันพอไม่ยึดในปัจจุบันกันนะไม่โหยหาอดีต ไม่เพ้อฝันไม่กังวลในอนาคตในปัจจุบันก็ไม่ติดไม่ยึดอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนั้นเนี่ยมันก็พบธรรม ที่ไม่เกิดไม่ตายที่เรียกว่านิพพาน มันอยู่เบื้องหลังของความไม่ยึดนั่นพอไม่ยึดปุ๊บมันก็พบธรรมนั่นเองเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่ปรุงแต่ง มันสงบเย็นสันติ สงบเย็นสันติ เป็นนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังวรมังสุขังมันรู้เองด้วยใจ สัมผัสได้ด้วยใจ ก็แค่นั้นเนี่ยมันก็จะรู้ได้ตัวเองอ่ะ ไม่ใช่ไปโหยหานิพพานจะไปเอานิพพานในอนาคตอะไร มันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละหรือว่าในปัจจุบันก็ไปจับอารมณ์อะไรที่ยึดว่าเป็นนิพพานไว้ เช่นอารมณ์ที่รู้ไม่คิดรู้เฉยๆรู้รู้ว่างๆทำเป็นว่างๆเบาๆสบายโปร่งโล่งเบาสบายไม่คิดอะไร อันนี้เป็นโลกไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่นิพพาน อันนั้นกลายเป็นโลก แต่ถ้าไม่ได้เป็นโลกมันก็รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในภายในใจเป็นยังไงก็รับรู้อย่างที่เขาเป็น เขาเป็นยังไงก็เป็นรับรู้อย่างที่เขาเป็นก็ไม่มีใครต้องไปยึดอะไรอันนั้นมันก็จะพบธรรมไม่เกิดไม่ตายเอง สังขารน่ะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาแล้วยอมดับไปเป็นธรรมดา ส่วนวิสังขารหรือนิพพานเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเป็นธรรมดานั่นเป็นธรรมดาทั้งคู่ เป็นธรรมชาติธรรมดาทั้งคู่เนาะ สังขารเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ เกิดดับเป็นธรรมดา วิสังขารเนี่ยนิพพานเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเป็นธรรมดา มีแค่นี้ทำมามีแค่นี้เอง มีแต่สังขารกับวิสังขารไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราเป็นของเรา เราสงสัยอะไร
จริงๆหลวงตาสอนหมดแล้วเจ้าค่ะก็คือพอหลงไปก็ตื่นรู้ขึ้นมาว่ามันธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้เจ้าค่ะ
ที่เห็นว่ามันหลงได้มันหลงได้มันหลงได้ต้องเห็นว่ามันเป็นสังขาร
เจ้าค่ะ
ถ้าเป็นวิสังขารนิพพานมันหลงไม่ได้นะ
อือฮึ
มันหลงไม่ได้แล้วพยายามทำให้ไม่หลงก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ปรุงไม่ได้ไงพอปรุงไม่ได้ปุ๊บมันหลงก็ไม่ได้นั้นถ้ามันหลงได้เนี่ย มันก็เห็นว่ามันเป็นสังขารไม่ต้องช่วยให้ไม่หลงเพราะว่าถ้าเราไปหลงแล้วเนี่ยเราไปช่วยให้ไม่หลงเนี่ยมันเท่ากับซ้อนหลงไปเรื่อยๆเพราะว่าไอ้การที่เราไปช่วยให้ไม่หลงเนี่ยมันเท่ากับว่ามันมีตัวเราไปซ้อนเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีกอย่างนี้หลงไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เห็นว่ามันเป็นสังขารนึกหลงได้มันเป็นสังขารนึกหลงได้มันเป็นสังขารนึกหลงได้ก็บอกมันอย่างเงี้ยสอนตัวเองไปอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวความหลงแต่เห็นว่าไอ้ที่มันหลงได้เนี่ยเป็นสังขารมันไม่เกี่ยวกับ นิพพาน ที่มันอยู่เบื้องหลังของสังขาร
เจ้าค่ะ
มันอยู่เบื้องหลังของสังขาร มันไม่ใช่สังขารสังขารเป็นแค่เศษเสี้ยวธุลีในวิสังขารในวิสังขารเนี่ยหรือนิพพานก็เปรียบเหมือนท้องฟ้าหรืออวกาศหรือความว่างเปล่าของจักรอนันตจักรวาลไม่ใช่จักรวาลเดียวนะอนันตจักรวาลอะไรขอบเขต ส่วนไอ้ความสังขารที่ปรุงแต่งออกมาในแต่ละขณะเขาบอกว่าเป็นแค่ ฝุ่นผงธุลีในจักรวาล We are Stardust ที่ฝรั่งเขาเอาไปแต่งกันเพลง We are Stardust ความคิดความรู้สึกเป็นเรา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 นี่มันแค่ฝุ่นผงธุลีในจักรวาล Dust in the wind เหมือนแค่ฝุ่นผงธุลีในจักรวาลลมพัดมาก็ดับหายไป แต่ไอ้ธรรมชาติของวิสังขารเนี่ย มัน เป็นเปรียบเหมือนเป็นความว่างของจักรวาลของอนันตจักรวาลไร้ขอบเขตมันไม่เกิดไม่ดับไม่เคยหายไปไหนมันอยู่เบื้องหลังของสังขารในสังขารมันบังความหลงยึดมั่นถือมั่นสังขารมันบังไว้เมื่อไหร่ที่หลงยึดมั่นถือมั่นสังขารในปัจจุบันขณะปุ๊บมันก็พบ ทำให้เกิดไม่ตายที่เป็นวิสังขาร ก็แค่นั้นนะ ไม่ใช่เอาตัวเราไปพบหรอกมันพบได้ใจรู้ได้ใจ มันจะเอาอย่างอื่นไปพบ วิสังขารไม่ได้นะเอาตัวเราไปพบวิสังขารไม่ได้ มันพบได้ใจรู้ได้ใจที่เป็นวิมุตติที่สิ้นยึด ไม่ใช่ว่าพบด้วยอวิชชา คือถ้าคุณไม่ยึดแล้วเนี่ยคุณตึงพบมันได้พบได้ใจที่สิ้นยึด โอเค
โอเคเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ